ดูกันนะคะว่าคอลลาเจนกระป๋องเียมพูกระป๋องนี้เป็นยังไงนะ,ะวันนี้จะก็จะมารีวิวคะ่ะค่ะกระป๋องที่เราจะได้รับนะคะก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมีชิงพลาสติกหุ้มนะคะ <S <S <ๆ>ก็แกะเลยมีฝาปิดอย่างนี้นะคะจะเจอกับฝากระป๋องนมอ่ะป๋องนี้จะเป็นกระป๋องแบบฟูดเกรดนะคะนี่กระเปิดขึ้นมานานี่มีช้อนนะคะจะมีฟอยตรงนี้ก็จะมีสิบล็อกด้วยนะคะแล้วก็แกะข้างบนออกมา เป็นคอลลาเจนแบบเพียวเลยดูเนื้อข้างในมันจะเป็นแบบเหมือนนมผงเลยนะคะก็คือแบบว่าบริสุทธิ์มากๆเลยเอ็มใส่สองช้อนเลยละกันเอาให้ดูให้เห็นถึงความเข้มข้นนี่ก็สําหรับตัวนี้นะคะจะไม่มีสีไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่มีน้ําตาลดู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 ดดอ้าวนี่เดี๋ยวเทียบกันน้าเปล่าก่อนแม่นี่ยังไม่ได้ผสมกับอันนี้ที่ใส่คอลลาเจนนะคะ มีภาพบรรยากาศของงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์อัมโดคอลลาเจนกันค่ะว่ากระป๋องเีียมพูนี้ใครเป็นพรีเซนเตอร์ของเรานะคะ <Okay. S 1> เป็นผู้ชายคนนี้ค่ะพี่โตศักดิ์สิทธิ์เวสุภาพรานี่บรรยากาศอบอุ่นมากเลยก็มาร้องเพลงมีแจกไบเซ็นแล้วก็ภาพพี่โตนะคะพี่โตสุดหล่อถือกระป๋องนี้อยู่บนตึก KPN นั่นเองนะนี่ใหญ่มากด้วยหล่อด้วย นี่นี่นนี่ก็มาดูเทียบกันมันคือน้ำเดียวก,กันเลยสำหรับใครที่สนใจนะคะก็สามารถ inbox เข้ามาได้ที่ f c e e o o o k แฟนเพจนี้ได้เลยนะคะหรือว่าผ่านไลน์ตัวแทนอัมบาโด,โดโทั่วประเทศได้เลยะคะ่ะเดี๋ยววันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ